เกิดเหตุสะเทือนขวัญที่ช็อกผู้คนในอินเดียขึ้นอีกครั้ง เมื่อนักแสดงหนุ่มดาซานทูกูดีปา ถูกตำรวจจับในข้อหาฆาตกรรมแฟนคลับของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม และส่งตัวไปสู่เรือนจำในเมืองเดียวกัน แต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่าตกใจ เพราะมีการค้นพบว่าการจองจำดาซานที่เรือนจำนี้ไม่ใช่ครั้งแรก ดาซานทูกูดีปา นักแสดงชายวัย 47 ปี ถือเป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการภาพยนตร์ภาษากันนาดา ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้ในรัฐการนาตกะ ทางตอนใต้ของอินเดีย เขาถูกจับหลังจากที่ดาซานเข้าพักอยู่ระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์ เมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา ดาซานต้องสงสัยว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในคดีฆาตกรรมนายเรนูกัสวามี พนักงานร้านขายยาซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยงของดาซานวัย 33 ปี ศพของเรนูกัสวามีถูกพบในท่อน้ำทิ้ง กลางเมืองเบงกาลูรู จากรายงานระบุว่าสภาพศพน่าสยดสยอง และการชันสูตรเบื้องต้นพบว่ามีการทรมานชายคนนี้จนตาย ก่อนจะนำร่างมาทิ้งน้ำ ดาซานตกเป็นผู้ต้องสงสัยร่วมกับอีก 17 คน ทั้งหมดถูกตั้งข้อหาต่างๆกันไป ตั้งแต่การฆาตกรรม ลักพาตัว ยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน และสมรู้ร่วมคิดก่ออาชญากรรม มีรายงานว่าตำรวจเมืองเบงกาลูรู ตีกรอบสาเหตุการฆาตกรรมครั้งนี้เอาไว้ว่า ดาซานไม่พอใจที่นายเรนูกัสวามี ส่งข้อความลามกอนาจารผ่านโซเชียลมีเดีย ให้กับปวิตราโกดา นักแสดงสาวชาวอินเดียที่ถูกซุบซิบกันว่าเป็นแฟนลับๆของดาซาน เพราะดาซานมีภรรยาอยู่แล้ว ซึ่งปวิตราเองก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย 17 คนนี้ด้วยเหมือนกัน นางวิชัยลักษมีภรรยาของดาซานเองก็ถูกจับกุมในคดีนี้ด้วย เนื่องจากตำรวจไปพบรองเท้าของดาซาน ที่คาดว่าใช้ในวันก่อเหตุอยู่ที่บ้านของวิชัยลักษมี สื่อท้องถิ่นอย่างอินเดียทูเดย์ได้มีการเผยแพร่ภาพของผู้ตายในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ก่อนจะถูกลักพาตัวขึ้นรถสามล้อไปจากเมืองจิตราธุรคา และหนุ่มเคราะห์ร้ายถูกทรมานจนตาย คนร้ายนำร่างไปทิ้งท่อน้ำที่ย่านคามักชิภรยา หลังจากถูกจับกุมดาซานถูกพาตัวไปคุมขังที่เรือนจำเมืองเบงกาลูรู ซึ่งก็มีรายงานที่น่าตกใจว่าดาซานเคยถูกจำคุกมาก่อนแล้ว เมื่อปี 2011 ในคดีใช้ความรุนแรงกับภรรยาตัวเอง และเรือนจำที่ดาซานถูกคุมขังก็คือเรือนจำแห่งนี้เหมือนกัน ดาซานเป็นนักแสดงที่มีรายได้มากที่สุดในวงการภาพยนตร์กันนาดา มีผลงานการแสดงภาพยนตร์ประมาณ 60 เรื่อง แต่ละเรื่องได้รับความนิยมอย่างมาก ดาซานมีผู้ติดตามในอินสตาแกรมมากกว่า 2.1 ล้านคน ค่าตัวของเขาสูงถึง 200-250 ล้านรูปี หรือ 88-110 ล้านบาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนในอุตสาหกรรมภาพยนตร์ท้องถิ่น ที่ปกติจะใช้งบประมาณเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จนถึงตอนนี้ทนายความของดาซานยังปฏิเสธการกระทำความผิดแทนลูกความของเขา ซึ่งตำรวจอินเดียเองก็ยังเดินหน้าตามหาความจริงกันต่อไป ท้ายที่สุดไม่ว่าจะได้ตัวคนผิดจริงๆหรือไม่ หนึ่งชีวิตที่เสียไปก็ไม่อาจเรียกคืน